แทบไม่น่าเชื่อเลยว่าคฤหาสน์ขนาด 9,000 ตรม จะสร้างเสร็จได้ภายในเวลาแค่เดือนเดียว ฟังดูเหมือนเล่นมายากลใช่ไหม แต่จริง ๆ มันคือเทคนิคที่มีอยู่และใช้กันจริง เคล็ดลับทั้งหมดอยู่ที่แผ่นคอนกรีตสำเร็จรูปขนาดยักษ์เหล่านี้ แรงงานก่อสร้างเพียงแค่นำแผ่นแต่ละชิ้นมาประกอบเข้าหากัน เหมือนกำลังต่อเลโก้บ้านยักษ์ทำให้ความเร็วในการสร้างเร็วแบบเหลือเชื่อ เร็วจริงไม่ได้โม้ ด้วยเทคนิคนี้การก่อสร้างสามารถลดเวลาได้ 30%ถึง 60%แถมยังลดต้นทุนแรงงานอย่างมหาศาลอีกด้วย และที่บ้ากว่ามันคือ มันไม่ได้แค่เร็ว แต่มันแข็งแรงกว่าเดิมหลายเท่า ตอนเทคอนกรีต แผ่นเหล็กเสริมและแม่แบบจะล็อกเข้าหากันแน่นหนา กลายเป็นเปลือกแข็งสุดทนทาน ไม่มีรอยก่ออิฐ ไม่มีจุดอ่อน ไม่มีรอยแตกที่รอวันเกิด ทนแรงสั่นสะเทือนมากกว่ากำแพงอิฐแบบเก่าถึง 7 เท่า ที่เด็ดกว่านั้น ภายในผนังยังมีชั้นฉนวนกันความร้อนอยู่ด้วยทำให้บ้านอุ่นในฤดูหนาว เย็นในฤดูร้อน ประหยัดพลังงานและอยู่สบายทั้งปี 365 วันเหมือนติดแอร์ตามธรรมชาติ และเพราะแผ่นผนังถูกผลิตและประกอบในสถานที่ก่อสร้างโดยตรงทำให้กระบวนการทำงานแทบไม่มีฝุ่น ขยะก็น้อย เสียงรบกวนก็น้อย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แถมเพื่อนบ้านยังแอบยิ้มด้วย